สวัสดีครับ สวัสดีเข้าสู่ช่องพังฟ้าใสแฟมิลี่ของเรานะครับผม วันนี้ก็ อยากจะลองทำตามคำเรียกร้องดูนะครับว่า แม่แสนรัก ปล่อยโซ่ เล่นฟุตบอลนี่ เขาจะแสดงอาการปฏิกิริยายังไงครับผม ดูว่า เขาจะวิ่ง หรือเขาจะ ไปยังไงมายังไงนะครับผม ลองดูว่า เขาจะเล่นไหม เมื่อกี้ก็เล่นกลไปแล้วนะครับผม แต่ดูท่าแล้วน่าจะไม่เล่นครับ จะเดินหาของกินอย่างเดียวเลยครับผม ไป ไปนู่นเลยไป เอาเอาแสนนะเอา ดูเขากินก่อนครับ หลังจากกินเสร็จแล้วเขาจะทำยังไง สำหรับต้นกล้วยปกติเราจะ ตัดเป็น ชิ้นสั้นๆนะครับผมไม่ได้ ให้กินทั้งขนาดยาวอย่างนี้นะครับผม แต่วันนี้ลองดูปฏิกิริยาของเขา เขาจะทำยังไงก็เลยไม่ได้ตัดให้กินนะครับผม ซึ่งต้นกล้วยนี่ก็เป็นต้นกล้วย น้ำว้าซึ่งจะมีความกรอบมากนะครับผม สามารถ กัดดึงขาดได้ครับ เขาก็จะกัดกินทีละนิดทีละนิดครับ ถอยถอย ถอย ถอยเลยฮะ ฮะ มา ฮะ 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 เล่นฟุตบอลแล้ว อ่ะเตะเตะอ่ะเตะเตะ เตะเร็ว เตะอ่ะ เตะ เตะเร็วเตะ เตะ ส่งให้นะครับ ถอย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  ถอย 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 ถอยเร็วถอย ถอย ไม่เล่นนะครับผม ถ้าเขาไม่ผูก ไม่อันนี้เชือกไม่ติดเชือก เขาก็จะเดินหากินเขาก็จะไม่เล่นนะครับผม ซึ่ง จะแตกต่างกับช้างเล็กนะครับผม ช้างเล็กถ้า เขาวิ่งได้เขาก็จะวิ่งเล่นกันสนุกครับผม แต่ช้างโต ถ้า ไปไหนมาไหนได้เขาก็จะ ตรงดิ่งไปหาของกินนะครับผมเขาจะไม่วิ่งเล่น จะไม่เล่นกลนะครับผม คล้ายๆกับว่า ตอนที่ยังไม่มีอะไรกินก็หาอะไรเล่นสนุกๆไว้ ก่อนนะครับผมแต่ถ้ามี มีโอกาสได้กินก็คือจะเลือกที่จะกินไม่เลือกที่จะเล่นนะครับผม ครับก็ ขอฝาก กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องพังฟ้าใส Family ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ